เออเนาะ
เออเนาะ เออไม่งั้นมันก็ไม่ดีเนาะเออตกลงรายการเราชื่ออะไรหืม
เออ
เออ
ตะกรวดหมี จบ
ตะกรวดหมี
เอา เอาเอา
ดำเนินรายการโดย MiNua จั่วสัมผัส
โดย ไม่นัวนะฮะ จั่ว <laughs> จั่วสัมผัสนะฮะโอเค
ทำไมต้องจั่ววะ
โอเคครับผมเรามาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะฮะก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ การ cast เกมทุยไม่ใช่นะฮะ เราอยู่ในรายการตะกั่วสัมผัสโดยมั่วจั่วสัมผัสนะครับผม
ครับ
กูกูลิ้นพันครับโอเคครับผม วันนี้เรามี
ก็ว่านะครับมันแปลกๆนะครับผม
วันนี้เรา เรามีผู้ร่วมรายการอยู่สามคนนะฮะก็มีคุณจิมมี่นะฮะคุณ Honggy แล้วคุณอ่าคุณมุกเมิร์ฟนะมุกเมิร์ฟนะครับผมอ่าเอาเป็นว่า วันนี้ผมผมคือช่วงนี้มันมีอะไร
มาปอง
มุมมาพอง
เอิมเอิมอย่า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 ด่าผู้ดำเนินรายการนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้เดี๋ยวผู้ดำเนินรายการจะส่งพลังงานไปหาคุณนะครับผมแล้วคุณจะนอนไม่เป็นสุขเลยนะฮะ
เออกรุณางดใช้คำหยาบนะครับเออครับ
เฮ้ย
นั่นไงครับเห็นไหมครับโดนพลังงานผมเข้าไปแล้วครับผมหนึ่งรายครับหนึ่งราย
พลังงานพ่อมันก็เล่นแม่อีมาวอเตอร์อยู่เนี่ย
เอาเป็นว่า
นี่กูยิงพิษใส่เป็ดสิ เมื่อกี้ยิงพิษโดนเป็ดดิ
เอาเป็นว่ากลับกลับมาก่อนนะฮะกลับกลับมา
เป็ดดับเลยเป็ดตกแทง
กลับมาก่อนนะฮะเป็ด
โอเคครับ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
ครับผม
กลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวรายการเราจะไม่ขลังนะครับผมวันนี้เรามีผู้ร่วม
อะไรครับ ครับผม
โอ้มันเคยขังกับเขาเลยวะ
รายการกันอยู่สามคนนะ <laughs> คือคือช่วงนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังคือช่วงนี้สกายของพวกเราสี่คนมันแปลกมากนะครับผมคือมีบางวันนี้เราจะได้ยินเสียงแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะเสียงแบบเหมือนมีเสียงใครกระซิบหรือเสียงเออเสียงอะไรฮะแล้วก็ไม่มีใครพูด
มีคน คนออกมาเบานะ
ใช่ครับเออเสียงเบา
เดี๋ยวเข้าบ้านกูบอกว่า
แต่ว่าไม่มีใครได้ยินเลยนะครับเอ้ยไม่ไม่มีใครเขาเรียกว่าไม่ไม่มีใครพูดนะ
ๆเออ ไม่มีใครรู้ครับ เออใช่ครับผมก็เลยเริ่มคิดว่าห้องเราอาจจะมีพลังงานเอ้ยพลังงานอยู่ก็เป็นได้นะครับผม
ลิ้นพันกัน
พลังงานนะพลังงาน
ขอโทษครับที่รอเรือกูชัดไปหน่อยนะฮะแต่เรากำลังคิดว่าห้องเราอาจจะมีพลังงานอยู่นะฮะก็เลยตอนนี้ก็มีอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเหยื่อสามรายของเรานะฮะเราจะมาเริ่มกันที่อ่ารายแรกกันเลยนะครับคุณจิมมี่นะครับผมสวัสดีครับคุณจิมมี่
โอเวอร์โหลดนะครับผม สวัสดีครับคุณนั่วเอ้ยคุณมั่วเอ้ยชื่ออะไรกันแน่วะ
มั่วมั่วจั่วสัมผัสครับ
มั่ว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 
มั่วนะครับ
นั่วนั่ว
มั่ว
ผมมั่วนะครับผม
นั่ว
นัวจั่วสัมผัสครับโอเคโอ
มั่วมั่ว
มั่วนะมั่วโจสัมผัส
เคเออมั่วจั่ว
ว่าเจอ
นะครับ
สัมผัสครับ
สัมผัสนะฮะเจอสัมผัส
อ่าโอเคครับผมอ่าผมทราบมาว่าช่วงนี้คุณมีปัญหาอ่าในการนอนไม่สบายนอนแล้วตกหมอนใช่ไหมครับผม
ครับเออ <laughs> ทุยปัญญาอ่อน
มัน
<laughs> อ่า
มันเป็นปัญหาที่น่ากังขามากเลย
อ่าเอาเอา
คุณหมอจิตสัมผัสครับก็ผมนอนตกหมอนผมจะทำยังไงดีครับ
เอาเอาเอาใหม่นะครับเออผมผมจับได้เนี่ย
เนี่ย เป็นปัญหาที่แบบน่าเกรงขามมาก
ผมอ่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอ่ามีปัญหาในการอ่าใช้ชีวิตเพราะเหมือนกับว่ามีมีแรงกดดันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผม
มีคนคอย รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้นนะครับผม
รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
รู้สึกอย่างนั้นนะครับผม
เวลาเวลานอนนี่รู้สึกอืมเหมือนโดนทับนะครับผม
เหมือนโดนทับใช่ไหม
อะไรโดนอะไรทับผ้าห่มเหรอ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ครับไม่มันอาจจะเป็นอืมถ้าให้ผมคิดนะเออมันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างเพราะผมผมสามารถสัมผัสได้นะครับที่คุณเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรฮะมันมี
ไขมัน
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไขมันครับผมรู้สึกถึงพลังงานได้แล้วก็อยากจะถามว่าคุณจิมมี่เคยทำแท้งมาไหมครับผม
เออเออคือคุณไมเนอร์ครับผมต้องขอสารภาพเรื่องหนึ่งตรงๆเลยนะครับผม
ครับ ครับผมครับสภาพมาเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ย กูเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อโอ้ลืมผมลืมคิดผมลืมคิดประเด็นนี้ไปแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าชาติที่แล้วคุณอาจจะเกิดเป็นผู้หญิงก็ได้แล้วคุณอาจจะ
รู้ได้ไงวะสู่รู้ไป
เองนะ
คุณอาจสักประมาณเมื่อเมื่อประมาณว่าสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมคุณเคยแบบ
หมดเลยแสน อืม
คุณเป็นสาวอายุประมาณยี่สิบยี่สิบหกอะครับผมแล้วก็อ่ามี
อืม ไอทีพูดแล้วเห็นภาพ
ตืดตืดปืดปืดอดึบอดึบกับแฟนหนุ่มของคุณนะฮะโดยขณะที่ท้องอยู่อะไร
ผม
ชายหนุ่มรูปงามนะฮะ
อย่างเงี้ยชายหนุ่มรูปงาม
ใช่รู้งาน
แล้วถามว่า
ครับผม
แล้วถามว่าจิมมี่ควรจะทำอย่างไรนะฮะข้อหนึ่งนะฮะเอ่อปรึกษาผู้ปกครองนะครับ ข้อสองปรึกษาครูนะครับ
ไม่ได้สอบโอเน็ต
ไม่
ข้อสาม
นะเว้ย
ทุยไม่
เออแล้วก็มีคำถามที่ประน่าจะมีคำถามประมาณว่าแบบเอ่ออะไรนะครับ เพราะเหตุใดจิมมี่ถึงต้องทำแท้งนะฮะในชาติที่แล้วนะครับข้อหนึ่งนะจิมมี่เป็นคนสวยนะครับ
แท้ง ไม่ไม่ใช่ครับผม ข้อสองจิมมี่ข้อสองข้อสองจิมมี่เล่นท่ายากนะครับผม
ข้อสองจิมมี่ชอบเที่ยวกลางคืนข้อที่สามจิมมี่ จิมมี่อะไรจิมมี่
เล่นท่ายาก
มันมันสัมพันธ์ดี
ไม่ปฏิเสธคำเพื่อชายนะ
พอพอนะครับพอนะครับเอาเอาเข้าประเด็นดีกว่าครับก็เชิญคุณคุณคุณมั่วพูดดีกว่า
เอาเอากลับกลับมาก่อนนะครับเข้าประเด็นนะฮะ เรา อ่าครับผมโอเคครับผม
โอเคครับโอเคครับอ่าฮะอ่าฮะถึงถึงตรงไหนฮะชาติที่แล้วใช่ไหมฮะ
ถึงถึงชาติที่แล้วครับผมอ่าก็คือคุณอาจจะท้องอยู่อะไรอย่างนี้แล้วคุณก็อยากจะมีผลิตลูกคนที่สองขึ้นมานะครับเพื่อสืบทายาทต่อไปแต่คุณเผอิญว่าวันนั้นคุณอาจจะเล่นท่ายากไปนิดนึงมันก็เลยส่งผลทำให้ลูกในท้องของคุณแบบ
พลังงานนะครับพลังงานมากนะครับ
ตายตายคาท้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยเหมือนกันการทำแท้งโดยไม่รู้ตัวครับคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่ากรรมนั้นมันติดติดตามตัวคุณมามาฮะแต่รู้สึกว่าคุณก็จะตายไปพร้อมกับเด็กคนนั้นด้วยนะฮะ
ถึงทุกวันนี้นะฮะ
รวมทั้ง
อ๋อแล้วแล้วแล้วคุณสวามีผมนะครับ
ก็ก็ดูเหมือนจะตายด้วยนะครับเนื่องจากรู้สึกว่า เออเอาไม่ออกอะครับผมก็เลยตายทั้งบ้านอะไร
อ๋อมันคาอยู่ข้างในแล้วมันก็หักทิ้งเลยใช่ไหมครับผม
หักหักใน <laughs> แล้วก็ตายทั้งบ้านอะไรอย่างนี้ครับผม
โอ้เฮีย
อ่าครับผมผมผมรู้สึก
ไอ้ห่าดุดหรือดุดหรือป๊อกกี้วะเฮีย กูจะไปหักง่ายแบบลืมตัวป๊อกกี้อ่ะป๊อกป๊อกกรึบ
ป๊อกแล้วก็เกือบแอก
ป๊อกกี้หัก
แอกตายเออผม
ตาย อะไรวะ
ผมผมผมเลยจับได้ครับแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณมาถึงชาตินี้ได้นะครับผมก็ผมผมไม่มีอ่าคุณคุณจิมมี่ผมมีวิธีแก้ให้คุณนะครับผมอ่าคุณคุณคงจะต้องไปอ่าทำบุญไหว้พระอ่าเ
<coughs> ครับผม
ตอนทิ้ง
จ็ด อ่าอะ อ่ะเออเออใช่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 เออ
อะไรนะ
ไปตอนทิ้ง
คุณ ผู้ร่วมรายการปั๊มนี่มีมีไอเดียที่ดีนะฮะคุณต้องทำบุญอ่าทำบุญเยอะๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อที่เป็นการชดเชยของชาติที่แล้วนะฮะชดเชยกับเด็กที่เสียไปนะคุณอาจจะต้องไปตอนของตัวเองทิ้งนะครับผมเพื่อให้
ผมครับ โอ้
เพื่อให้ประมาณว่าแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณจะได้ไม่สามารถสืบทายาทต่อในรุ่นนี้ต่อไปได้นะฮะเป็นกรรมเก่านะครับผม
ครับผม โอ้นี่นี่ชาติที่แล้วผมผม
ไอ้เชี่ยไปเฮียอะไรพ่อกู
ชาติที่แล้วผมตายหักในเอ้ยไม่ใช่โดนเอ่ออ๋อผมผมทำท่านสามี
ทำ
มัน
ตายหัก
อ่า
มันก็หัก
ในไว้ใช่
ทำ
ในนะแต่ว่า
ไหมครับ
ทำลูกตาย
มันก็หักในนะ
ชาตินี้ผมก็เลยต้อง
แล้วทำสามี
แต่มันก็หัก
ตอนทิ้งไปเพื่อแบบเป็นการชดเชยให้สามีใช่ไหมครับผม
ตาย ใช่เพื่อเป็นการชดเชยครับผมใช่รับชาติหน้าก็
เอาตตตตลกตลกมันเป็นใครกันแน่เป็นเป็นไอคนที่แค้นมึงนี่เป็นเด็กเป็นสามีวะกูงงไปหมดแล้ว
<laughs> ทั้งคู่ครับผมผมไม่ไม่ผม
คือคือคือเด็กเนี่ยคือเราไม่เราบาปไม่รู้ตัวสามีแล้วก็บาปไม่รู้ตัวไงคือเราเผลอทำเขาแบบดึงไม่ออกอะครับ
อ่าใช่ใช่ เอ่อคือคือผมเห็นวิญญาณผมเห็นผมเห็นลูกพลังงานอยู่สองลูกครับลูกหนึ่งมันลูกเล็กๆอีกลูกหนึ่งมันลูกใหญ่ๆอะครับผมผมก็คาดว่าน่าจะเป็น
โอ้ยหาไปหาหมอก็จบเลย
อ๋อครับผม
สามีคุณกับลูกคุณนะฮะก็เอาเอาไว้
มันคือลูกแตงโมกัน <laughs> ไม่เกินจี้หรือเปล่า
จะดึงตึงโป๊ะ เอาเป็นว่าอ่ะจบประเด็นของคุณจิมมี่ไว้ก่อนนะครับผมพอเราเนี้ยทำวิธีการแล้วนะมามาต่อกันที่คุณ
ครับผมก็ขอบขอบคุณคุณมั่วโจทย์สัมผัสมากนะครับผม
อ่าครับไม่เป็นไรครับผมโอเคโอเคครับมาต่อกันที่คนที่สองนะครับผมคน
ที่ให้คำแนะนำนะครับ
Honggy นะฮะคุณ Honggy อ่าช่วงนี้คุณอืมคุณรู้สึกแปลกๆมั้ง
สายหลุดไปแล้วครับสายหลุดไปแล้วครับพิธีกรสายหลุดแล้วครับ
อ้าวสายรุ่นแล้วเหรอครับโทรใหม่ครับต่อตุ๊ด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  ตุ๊ด ตุ๊ด
โอ้ยฝ่ายเล่นกันเป็นเด็ก
ทุย
เออฮัลโหลครับ
เอาเอาครับผมเอาคุณ Honggy เมื่อกี้เมื่อกี้สายหลุดนะฮะอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างทำให้สายคุณหลุดไปนะครับผมเอาก็เป็นได้นะฮะ
ฮัลโหลครับ อ่าครับ เติมพลังงานในการส่งน้ำของจระเข้หรือเปล่าครับ
ๆเล่น My Water อยู่ใช่ไหมครับผม
เออคุณคุณเออใช่แล้วเออ
อ่าก็ตามนั้นนะครับ
อ่าคุณ Honggy นี่ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณไม่ผ่านด่านของเกมนี้หรือเปล่าครับเกมเกมชื่ออะไรนะฮะ
เอ่อ Where is my motor มันน่าจะไม่ผิดนะ เป็นเกมจระเข้อาบน้ำ
Where is my mod อ่าในใน iPhone ใช่ไหมครับช่วงนี้คุณเล่นไม่ผ่านหรือเปล่าครับผม
เออกูเล่นเป็นนิดนะเว้ย
อ่าอ่าอ่าอะไรนะ
กูเล่นผ่านอยู่เป็นนิดนะเว้ยทำไมวะ
อ๋อไม่ไม่ผมผม
อ๋อเล่นผ่านประจำนะครับ
เพราะไม่ไม่ผมผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันอาจจะมีแบบบางอย่างอะครับทำให้น้ำในเกมมันเปลี่ยนทิศทางได้ครับผมมันอาจจะเป็นกรรมเก่าของคุณจาก
อ๋อตอนนี้กูเล่นด่านด่านที่แม่งแบบเปลี่ยนทิศทางน้ำได้อยู่พอดีเลยวะ
มันมันอาจจะเป็นไม่ครับมันอาจจะมันไม่ใช่กลไกในเกมครับมันมันอาจจะเป็นกรรมจากชาติที่แล้วคุณอาจจะไปทำกรรมอะไรไว้กับจระเข้อะไรอย่างนี้นะฮะผมกำลังคิดอยู่นะว่า
เจ็ดเคกูเลยชาตินี้กูต้องมาช่วยจระเข้อาบน้ำใช่ไหม
ไม่ครับมันเพิ่งทำทำกรรมกับเป็ดเมื่อกี้เลยครับ
หอชาตินี้เลยต้องมาช่วยจระเข้อาบนะถูกต้องนะครับผม
ใช่ครับชาติที่แล้วคุณคุณจระเข้ผมว่าคุณน่าจะ
ไอ้สัส
<coughs> คุณน่าจะเกิดเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะคุณน่าจะเกิดเป็นอ่าคนในฟาร์มจระเข้ครับเป็นคนดูแลจระเข้ฮะ
อ๋อในนี่ใช่ปะจระเข้สามพรานใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ในผมผมว่านะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อคุณไป ทำจระเข้ทองนะครับผม
เย้ เย้
อย่างอย่างสำนวนที่เขาเรียกว่า
ว่าแล้วมันต้องมามุกนี้
อย่างสำนวนที่เขาเรียกว่าอืดเคนะครับผมอ่าที่เขาพูดกันมากๆอย่างนั้นนะฮะ
ครับผมอ๋อ
อืดเคนะฮะ
เก้เลยนะฮะเก้นะฮะ
อ่าครับผมคุณก็เลยต้องอาจจะต้องมาช่วย อ่าช่วยจระเข้อาบน้ำในชาตินี้นะครับเป็นการแก้บุญกรรมเก่ากรรมเก่าไม่ใช่แก้บุญเก่าแก้กรรมเก่านะครับก็
แค่อาบน้ำ เออ แก้บุญ
เออนะฮะ
<laughs>
ยอมให้จระเข้ตี
เออ <laughs> ววิธีการแก้แก้ของคุณนี่ก็ไม่
เยี่ยมอาบน้ำให้จระเข้เสร็จแล้วโว้ย
อ่านะฮะเสร็จไปอีกรายหนึ่งนะครับผมชาตินี้ก็ต้องพัวพัวพันผูกพันกับจระเข้ไปยันตายเลยนะครับผมคนนี้มาต่อกับคุณที่มุกมาฟนะครับมุกมาฟมุกมาฟสวัสดีครับคุณมุกมาฟ
ผ่านด่าน ผ่านด่าน เอาไอ้เหี้ยจบแล้วเหรอ
งพง งพง
เอ่อเอ่อคุณมุกมาฟครับผมเอ่อผมรู้สึกว่าคุณจะมีอะไรบางอย่างไม่สบายใจบริเวณใบหน้าของคุณนะฮะ
งพง
บริเวณใบหน้า
มูพง
อ๋ออ๋อนี่นี่เป็นระบบตอบรับอัตโนมัติหรือเปล่าครับผมเพราะรู้สึกจะตอบได้อยู่คำเดียวนะฮะ
มูพง
เอาเป็นว่าเราตัดสายคุณมุกมาฟทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเขาจะไม่สามารถร่วมรายการกับเราได้นะ
ไม่ครับไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกให้ครับคือช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าใบหน้าของคุณมุกเมอร์นี่แปลกๆไปครับผม
อ่า ใช่ครับรู้สึกไหมครับรู้สึกใช่ไหมครับ
รู้สึกว่ามันมีคลับคล้ายคลับคามีเขาของจอห์นคาร์เตอร์อยู่ครับผม
ผมผมจอห์นคาร์เตอร์ครับเฮ้ยใช่
ครับ
ถ้าจอห์นคาร์เตอร์นี่ผมว่ามันยังไม่ถึงชาติที่แล้วฮะมันเป็นอนาคตครับไอตูดหมึก ฮะ
ตูนฝึกนะฮะ
เอ่อผมผมผมเข้าใครครับคาว่าหน้าของคุณเนี่ยสองสองคิ้วของคุณเนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับ มันต้องเป็นอะไรบางมันมันมีพลังงานบางอย่างดันดันการงอกของคิ้วคุณไว้อะฮะคิ้วคุณถึงไม่งอกครับผม
ว่าอนาถเลย
มันผมผมว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคุณโฮคุณโฮ
เอออะไรนะครับอ๋อผมผมเพิ่งมาครับเมื่อกี้ระบบตอบรับมันทำงานคุณคุณว่าอะไรนะครับ
อ๋ออ๋อครับ ผมผมว่ามันมีพลังงานบางอย่างดันทำให้คิ้วของคุณไม่งอกขึ้นมาครับผม
อ๋อ
คุณคุณคุณรู้สึกไหมฮะ
งั้นเหรอครับ
คุณคุณเคยคุณ
ใช่ใช่พลังงานแบบเดียวที่ดันดันฟันของคุณออกมาให้มันเหยินป่ะครับ
ผมไม่รู้
ผม โอ้ยโอ้ยโดน counter attack คุณคุณนั่วไอ้ยคุณมั่วจั่วสัมผัสเสร็จเลยโอ้ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผู้ท้าชิงเอ้ยไม่ใช่ผู้ร่วมรายการคนนี้อันตรายนะครับ
ท้าไทย ท้าชิง เนี่ยเป็น Talk show ไปแล้ว
ไม่ลองชอบ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า เอาเป็น
อุ้ย
เว้ย
มีพลังงานก้อนใหญ่ยิ่งกว่าโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
ชิบหายนะครับคุณจิมมี่ครับพลังงานครับพลังงานพลังงานอยู่พลังงานที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแม่คุณมานะฮะ พลังงานพลังงานคุณรุนแรงมากนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าคุณอาจจะโดนจั่วภายในไม่ช้านี้นะครับผมเป็นไปได้นะฮะเอาเป็นว่าเราจบรายการของอ่ามั่วจั่วสัมผัสไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับผมก็
แม่งไม่มีสาระอะไรเลย
เอ้ยก็อะไรอะโถโถทำไงได้คุยเล่น
อันนี้นี่คือปิดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยสหายข้า
เรายังไม่เลิกอัดหรอกเราบอกแล้วเราอัดไม่บอกไงเราจะเลิกอัดตอนไหนคุยกันต่อไปเรื่อย
เลวร้าย
อ๋อ
ๆนะครับผม
ที่สุดเลยนะครับผม
อ้าวเฮีย
งั้นเรามาต่อช่วงของนะฮะ
ทอครับมาสหาย
ช่วงของต่อ
ช่วงของทอนะครับผมมาเลยครับ
สวัสดีสหายข้า
อ่ะต่อ
อ้าวสวัสดีสายทอวันนี้แอสการ์ดเป็นยังไงบ้างเอ้ยเป็นยังไงบ้างล่ะ
อากาศก็สบายดีหรอก
ลิ้นเริ่มพัน
อากาศเย็นๆชื่นตูดชื่นใจ
ชื่นตูดชื่นใจ
ชื่นโต โอ้ แสดงว่าโพไซ
โยเนียของข้าเนี่ยหล่นลงไปที่โลกอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอทำไมเจ้าช่าง ซุ่มซ่ามเช่นนี้สายทอ
ก็พ่อข้าไม่ว่า
เอ่อเอ่อ
ก็เหี้ยเลย
อ่าแล้วโยเนียของ
เอ่อ
ฮะ
ท่านทอครับ สิ่งที่หล่นลงไปของท่านไม่ใช่คอโยเนียแต่เป็น
สิ่งใดเหรอ
โนเกียครับท่าน
กูว่าแล้วว่าต้องเป็นโนเกียสามสามศูนย์อันของข้า
มู โอ้มีหน้าล่ะข้า
แต่ได้ดูพลังของมันเชียวนะ
ข้ารู้สึก ข้ารู้ข้าสึก
พลังของมันรุนแรงเทียบเท่าโยเนียนะ
พลังงานครับพลังงาน
พลังงาน
พลังงานครับพลังงาน
พลัง
นี่ครับผมรู้สึกว่าพลังงานมันหายไปแล้วนะครับผม
โอโอเคครับผมอ่าอ่าคุณจิมมี่ไปไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวพลังงานอ๋ออ๋อใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ผม
งานนะ
อ๋อครับผมก็เอ่อเอา
เป็นพลังงานนะ
ก็พลังงานคุยกับพลังงานครับผม
กลับกลับมากลับมาต่อนะฮะโอเคครับ
อ๋อ
<coughs> ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้บนโลกมนุษย์จะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงมากอาจจะเป็นเพราะโนเกียของเจ้าหรือเปล่า
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้นะครับ
สายทอ ไอ้นี่แม่งพลังงานอย่างเดียวเลย
รายการแล้วสหาย
อะไรอะไรนะสายทอ
ช่วงมั่วจิตสัมผัสไปแล้วสหายข้าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของทอทอทอและก็ทอ
ใช่หมดชุด เทพเจ้าสายฟ้าแห่งแอสการ์ดนะครับ
ทอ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 เจ้ารู้จักไหมรายการใหม่ ที่กำลังฮิตในสมัยนี้
เอากลับมาประเด็นเดิมก่อนข้ารู้สึกว่าช่วงนี้โลกโลกมนุษย์นั้นปั่นป่วนยิ่งนักเป็นเพราะโนเกียของท่านใช่หรือไม่
รายการอะไร
แน่นอนมันจะเป็นอะไรซะอีกล่ะสหาย
อืมโนเกียท่านนี่รู้สึกว่าโนเกียของท่านนี่จะมีอานุภาคร้ายแรงกว่าโนเกียบนโลกมนุษย์ยิ่งนักนะได้ข่าวว่าอ่าโนเกียของท่านนี่สามารถ อ่าเคยเคยผ่านศึกในอ่าอ่าสู้กับเซนเซย่ามาก่อนใช่ไหมสายทอ
อ๋อข้าจำได้แล้วตอนนั้นข้าปาโนเกียใส่ไอ้ตัวเขียวๆอ่ะที่โล่มันแข็งแกร่งที่สุด
โล่ที่มีพลังป้องกันแสง
แต่ปาปุ๊บโล่มันก็แตกเลย
โล่ที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดโอ้
แต่แต่เมื่อวานข้าเข้าข้าเข้ากระทู้ของ เอ่อพันทิปข้าไปส่งมาเขาบอกว่าแม้กระทั่งน้ำตาของพระเจ้าต้องใช้ถึงน้ำตาแห่งพระเจ้าถึงโลกถึงจะแตกได้นะ
เอิมเอิมไพร่ไพร่ไพร่แห่งโรมันเงียบไป
ไอ้
อย่าอย่า ไอพวกไพร่
ว่าแล้วต้องมามุกนี้
เงียบไปไพร่โรมันเทพเจ้ากำลังคุยกันอยู่ เอาเอาเป็นว่าอ่าสหายทออย่าไปสนใจพวกไพร่โรมันเลยนะ อ้าวทอหายไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อพ่อข้าได้กลับแอสการ์ดแล้วลาก่อนขอจบรายการเท่านี้
อะ
อ่ะไปแล้วเหรอ
อะ
อ้าวเฮีย
อะไร
อ้าว what เฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
จบพลังงานดึงดูด Honggy ไปแล้ว เฮ้ยจบแล้ว
ขณะนี้
ฮงฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้มันไปจริงๆอ่ะเนี่ย
เออมันไปจริงเหรอวะเนี่ย เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาอ่าเราจะมาเล่นละครเรื่องทอศึกเทพเจ้าสายฟ้าแห่งแอสการ์ดกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ
แล้วพบกับไพ่โรมันใหม่นะครับผม
อะไรนะครับผม
พบกับไพ่โรมันใหม่นะครับผม
อ่าไพร่โรมันนะฮะกับส สสหตอนนี้คือคือ Honggy เป็นทอนะครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวละครนิดหนึ่งนะ Honggy เป็นทอนะครับผมอ่าอ่าคุณคุณอ้าว
ฮัลโหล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 
ทอกลับมาแล้ว
มา
สรุปเมื่อกี้
อ่ะแนะนำตัวละครก่อน
อะไรนี่นี่กูนี่กูฮงนี่กูฮงอะไรมึงพูดกับใคร
อ๋อ
อ๋อ
อยู่
อ๋อก็เมื่อกี้คุยกับเทพเจ้าทอมาเมื่อกี้เขาส่งสัญญาณมาค่ะเออเป็นไงล่ะเจ๋งเนาะ
เฮ้ยจริงดิ เจ๋งว่ะ แม่งเจ๋งยิ่งหาย
โอ้โหแม่งยังจะเนียนได้อีกนะ
ไอสัตว์เอ้ย
วันดีมนุษย์โลก
เอาอ่ะเอิมเอิมนี่นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่นี่ตัวอะไร
ยังจะไม่ถูกเลยนะครับผม
สรุปสรุปว่าเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่
จอห์นคาร์เทอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
อุ๊ปส์เงียบ
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
ไพไพร่โรมันหุบตูดไปเราไม่ต้องการความเห็นของเจ้า
เอาไม่ เกิดอะไรขึ้น
เราไม่ต้องการความเห็นของเจ้าไพร่โรมันเจ้ากลับไปสร้างโรมซะ โคลอสเซียมนะเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จกลับไปสร้างใหม่
เฮ้ยเฮ้ยโคลอสเซียมนี่ให้ให้ให้ เออช่างมันเถอะมันเป็นมุกเฉพาะทางเกินไปอ่ะนะ
อ่าว่าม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 าเผื่อเผื่อพวกเราจะเข้าใจ
ฮะ จะจะให้ปอโปใช้เหรอโคลอสเซียม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันเป็นมุกเฉพาะทางพวกเรานิดนึงนะฮะ
เออ
อืม
ครับผมกลับกลับไปสร้าง
ข้าขี่มังกรไปโรงเรียนนะฮะ บ้านอยู่แอสการ์ด
ข้าไม่อยากเห็นข้า
ชื่อโอดิน
ข้าข้าไม่อยากคือคือผมขอเล่านิดนึงนะฮะเผาเพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนนะฮะคนรู้จักผมนิดนึงนะฮะเขาเป็นคนที่แปลกประหลาดมากในโรงเรียนผมนะครับผมแล้วก็ อ่าประมาณ
เจ้าการนินทาโบแทนหรือ
ข้ากล้าพกเจ้าพวกเขาไม่อยู่ตอนนี้แล้วเขาอาบน้ำแล้วโอเคไหม
เขาอาบน้ำได้ด้วยเหรอ
ฮะ รู้ได้ไงวะ
เขาอาบน้ำได้ด้วยเหรอ
เอาเป็นว่าอ่าผมจะเล่าเล่าให้ฟังแล้วกันนะคนที่ชื่อเขาเป็นคนที่ชื่อโบ๊ทนะครับผมแล้วก็อ่าตอนตอน
นี่เจ้า ต่อกับมั่วตัวสั่น
มึงมึงอย่าออกเน็ตเลยไอ้เหี้ย
ตอน ตอน อ่าตอนมีอยู่วันหนึ่งนะฮะตอนรับน้องใช่ไหม <coughs> รับน้องตอนมหก
รับรับน้องของน้องมสี่น้องรับน้องมสี่ตอนเราอยู่มหก
เอ้ยมสี่ เออตอนเราอยู่มหกพวกผมอยู่มหกแล้วน้องอ่ารับน้องมสี่ อ่าเขาเขาได้ไมค์นะฮะเออคือครูเขาส่งไมค์ให้ <coughs> แล้วเขาเราก็ถามให้เขาพูดอะไรสักอย่าง เขาพูดว่ากลางหอประชุมเลยนะครับคนเป็นเป็นเป็นเกือบพันเลยนะฮะเขาพูดว่า
ว่า
ร้อยร้อยร้อยพอร้อยพอร้อยพอ
เอาร้อยใช่ไหมเขาพูดว่า
เออเหี้ยแม่งเวอร์ไอ้
<laughs> อ๋อเป็นเป็นร้อยนะเขาเขาพูดว่า อะไรนะไม่อะไรนะใช่อะไรนะผมพูดดิ
ใหญ่โรงเรียนเป็นคนละเสื่อม
ผมไม่อยากเห็นโรงเรียนเป็นโคลอสเซียมโอ้โห โอ้โห ผมไม่อยากเห็นโรงเรียนเป็นโคลอสเซียมอืมเข้าใจเปรียบแล้วแล้วเคยมีคนไปถามครับในในใครสักคนเนี่ย บอกถามเขาครับโบ๊ทมาโรงเรียนยังไง ใช่ไหมใช่ใช่เขาถามถามอย่างนี้ป่ะใช่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไปโรงเรียนไงวะ
เออแล้วเขาตอบว่า ข้าขี่มังกรมาโรงเรียน
เอาทีโรงเรียน
อู้ หู อู้หูเย็ด เสร็จแล้วอ่าพวกผมก็เลยตั้งฉายาให้เขานะครับว่าโบแทนนะฮะนะครับผม
เชื่อไหม มึงเชื่อไหมมึงอัพคลิปนี้ลงอะเรตติ้งรายการตกลงไปเยอะเอาจริง
ไม่ครับเรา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 อาจจะเราแค่เป็นช่วงเวิ่นเวอร์นะฮะก็มีกันได้บ้างนะฮะพวกผมใกล้เปิดเทอมก็เวิ่นเวอร์กันเป็นปกตินะครับผม
ปกติก็เบิร์นเบอร์อยู่แล้วนะครับอย่าไปใส่ใจ
เหี้ยแม่งโคตรข้ออ้างไอ้
<laughs> เอาเป็นว่าจบรายการไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ก็ก็ไม่มีอะไรจะต่อแล้วใช่ไหมล่ะหรือว่ามูเมอร์มีอะไรจะพูดเอ้ยไม่ได้เรา
อ้าว
เอาเหรอ
ต้องเรียกเขาว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืด วอเตอร์มอร์
นัวพง
ว่าแล้วต้องมาไม้นี้
มาใหม่เอาเป็นว่าเราจบรายการไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันครั้งหน้า
รอพ่อ
ก่อนที่จะเกิดสงครามนะครับผม
นะครับ อ่าก่อนที่จะเกิดสงครามนะครับไว้เจอกันกับอ่า
อบาเค
แล้ว
โอ้ข้าโดนยิงโอ้
สงครามได้เริ่ม
เออทุยเอาเป็นว่าจบรายการไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาแสดงละครเรื่องอ่าทอและ อ่าอะไรนะ
เดี๋ยว
เพื่อนวิ่งเวอร์
อนาคตเราจะทำดราม่าซีดีขายนะครับผม
ทอทอทอและก็สายฟ้าของเพอร์ซี่แจ็คสันนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันครั้งหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับผม